ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
ถ้วยร้อน ร้อนได้ทุกที่ ไม่ต้องเติมน้ำร้อน
เกณฑ์ฟ้า ลิขิต
That's Spirit
มาอย่างนั้น
ทำเต็มที่ นี่แหละสปิริต
ให้จากกัน
พลัดพรากกันตอนไหนนะครับ
ตอนผมอายุ5 ขวบครับ
โอ้5 ขวบนี้จำได้เลยใช่ไหม งั้นแสดงว่า1 ถึง 5 ขวบเนี่ยพี่ก็ ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกันมาปกติ
ไม่ใช่ครับเขาแยกทางตั้งแต่ผมได้เกิดใหม่ๆแล้ว
มาถ้าอะไรนะเกิดใหม่ๆ
ครับ
อ๋อเหรอแล้ว5 ขวบนี่คืออะไรครับ
ก็5 ขวบนี่ตอนนั้นเขาไปหาผมที่บ้านย่าที่กรุงเทพ
อ๋อแล้วตอนนั้นเราสงสัยไหมใครวะ
ไม่สงสัยครับ ก็เป็นมีอัลบั้มรูปอยู่
เนี่ยอัลบั้มรูปอยู่อ๋อแล้วเราเปิดเจอแล้วเราถามใครว่าคนนี้พ่อเหรออะไรเงี้ย
ผมก็เปิดดู ถามยายครับ
หรือถามยายยายว่าไง
ครับเขาบอกใช่ครับ
เห็นรูปพ่อครั้งแรกอ๋อแล้วเขาก็มาหาเหรอครับ
ก็ตอนไป หาย่าที่กรุงเทพเขามาหา
อ๋อตอนกี่ขวบ5 ขวบนั่นแหละ
5 ขวบครับ
ก็หลังจากเจอรูปไม่นานก็เห็นตัวจริงเลย
ครับ
หรอตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ที่บ้าน
ก็ อยู่กับย่าครับก็วิ่งเล่นอะไรอยู่ตามสาเด็ก แล้วเขามา
แล้วเขาก็มา แล้วเราปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือยังไง
ก็ดีใจครับ
ดีใจเหรอเราดีใจใช่ไหมเราวิ่งเข้าไปกอดเขาไหมหรือยังไง
ครับ ก็ยกมือไหว้เขา
ยกมือไหว้ หน้าตาหรืออากัปกิริยาเขาเป็นยังไงครับตอนที่เจอเรา
ก็ ตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเขาก็น่าดีใจ
ดีใจ จำโมเมนต์อะไรได้อีกไหมครับ
ไม่ใช่
จำไม่ได้เลยวันนั้นนอนกินยังไงกับเขามีไหม
เขามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็กลับ
แต่ภาพนั้นก็เป็นภาพสุดท้ายเลยที่ทำให้เราคิดถึงเขาตลอดมา
ใช่ครับ ถามว่าคิดถึงตลอดไหมก็ไม่ตลอดหรอกครับ
ก็ไม่ตลอด
แต่อยากจะเจอเขาสักครั้งครับ
อ๋อ
อะไรให้พ่อกินครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ต้มแซ่บกระดูกอ่อนสุดฝีมือนะวันนี้นะ
กลัวมากเลยครับ การที่ผมตามหาเขาครั้งนี้ผมกลัวมากเลยกลัวว่าเขาจะ ไม่ประสงค์เจอผมอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างคะ อร่อยดี
ชีวิตนอกรั้วกำแพงสูงของพี่หนึ่ง วันนี้ทั้งเขาและคุณพ่ออนุญาตให้ทีมงานถ่ายทำรายการ เก็บโมเมนต์มาฝากทุกคนค่ะ คงเป็นเพราะว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สังคมที่ตัดสิน แต่เป็นหัวใจของพ่อลูกต่างหากที่ยังคงเต้นไปด้วยความหวัง ว่ารักครั้งนี้จะเยียวยาทุกอย่างนะคะ
เป็นไงบ้างพ่อฝีมือน้องหนึ่ง
อร่อย
อร่อยจริงๆใช่ไหมเอ็นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้กินข้าวฝีมือลูกชาย
ครับ ใช่
รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ดีใจ
ออกมาเขาจะได้มีอาชีพน้องหนึ่งเป็นไงวันนี้ปรุงมีความอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะในเมนูนี้
ก็ทำเต็มที่ครับ
ทำเต็มที่อันนี้ก็คือเป็นวันที่เจอกันครั้งแรกป่ะคะ
ครับ
ค่ะตอนคุณพ่อก่อนที่จะมาเจอเขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไหมพอรู้ว่าจะได้มาเจอ
ตื่นเต้น
กี่ปีนะพ่อ
25ได้
20
ยี่ก็ได้คุยกันบ้างแล้วในโทรศัพท์
อาได้คุยกันบ้างแล้ว
ครับ
แล้ววันนี้ประโยคแรกที่เจอเขาบอกกับเขาว่า
รอนานไหม
วันนี้ได้เจอท่านครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากครับ รอวันนี้มานาน
ความรู้สึกแรกที่เห็นหน้าพ่อ
ไม่รู้อ่ะผมได้กอดเขาก็ไม่รู้อ่ะผมเพิ่งรู้อ่ะกอดพ่อเป็นไง
เราก็เข้มแข็งเนอะแต่เราตื้นตันใช่ไหมคะแล้วเราได้พูดอะไรกับพ่อ
พูดอะไรไม่ออก
พูดอะไรไม่ออก แล้วหลังจากนี้จะ ยังไงต่อเหมือนกับว่าจะ ไปมาหาสู่เยี่ยมเยียนหรือมีการนัดอะไรยังไง
อ๋อแน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนก็ดูเขาสะดวกไหมอะไรไหมยังไง
อือฮึ
เพราะผมทำงานหลายที่นี่ก็เป็นที่ที่ราชบุรีก็อยู่แล้วก็อยู่กรุงเทพอีกสองที่ อยู่รังสิตกับแถวลาดพร้าว
คุณพ่อเดินทางมาจากไหนนะ
ตอนนี้มาจากรังสิตครับวันนี้
วันนี้มา
พักอยู่ที่รังสิต
แล้วหนึ่งอะออกไปอยู่ตรงไหน
ก็อยู่อ่างทองเนี่ยครับ
ก็อยู่อ่างทอง ก็แต่ก็เดี๋ยวแบบไปหาพ่อไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้รู้สึกยังไงเราได้แบบได้ใช้ชีวิต ที่เป็นเราที่จะนับหนึ่งใหม่แล้วเริ่มต้นจากชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเราก็ ออกมาเนอะได้มีโอกาสได้ทำดีแล้วก็ได้เจอพ่อด้วยอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจมากๆสำหรับ โอกาสที่ทุกคนให้ ผมจะทำให้ดีที่สุด
ออกไปเราวางแผนไหมว่าเราจะใช้ชีวิตอะไรยังไง ทำอะไรต่อไป
ก็ผบเขาท่านผบเองฝากงานให้เป็นรปภที่นี่
ก็คือจะทำงานอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วคุณพ่ออะคะมีห่วงอะไรหรือว่าลูกชายคนนี้อีกไหมหรืออะไรยังไงอยากจะบอกอะไรเขาไหม
ไม่เท่าที่เห็นเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วที่ดีด้วยมีความคิดที่ดีแหละ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วไปเริ่มต้นใหม่ได้
สุดยอดเลย
ก็ดีใจแหละ
อยากบอกอะไรพ่อไหม
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งทำให้ผมรู้ว่าการอยู่ด้วยกัน
โอเค
อ้อมกอดที่เป็นมากกว่าอ้อมกอด เพราะนี่คือโอกาส ความรัก และความเชื่อมั่นจากพ่อ ว่าลูกชายคนนี้จะเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างแน่นอนค่ะ
พี่เอ็มรู้สึกยังไงบ้างวันนี้พ่อลูกได้เจอกันครั้งแรกแล้วก็ได้กินข้าวมื้อเดียวกันครั้งแรก
ก็สำหรับพี่นะครับในฐานะผู้ที่ นำพา วันนี้ให้ทั้งพ่อและลูกได้เจอกันก็ ดีใจมากๆดีใจแบบแทบเราจะเป็นคนในครอบครัวของเขาเลยแต่ในฐานะที่พี่เป็นผู้ดูแลน้องหนึ่งมานะครับเกือบ1 ปีนะครับก็เห็นพฤติกรรมของน้องหนึ่งเป็นคนที่ตั้งใจทำงานพี่เชื่อว่าเขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้แล้วนะครับแล้วก็ได้มาทำอาหารการฝึกวิชาชีพที่ร้านครัวก้ามปูก็ตั้งใจทำงานนะครับมีรายได้เก็บเข้าในบุ๊กใช้เงินอย่างประหยัดเขาเก็บเงินไปเขาบอกว่ายังไงผมต้องเจอพ่อให้ได้เขาบอกวันนี้เขาได้เจอแล้ว ปลื้มใจดีใจกับตัวเขามากๆที่ สำเร็จแล้วได้เจอพ่อแล้วได้เห็นภาพที่เขาร่วมทานข้าวร่วมกันวันนี้ได้เห็นภาพที่เขา กอดกันระหว่างพ่อกับลูก มันสุดดีใจสุดที่จะปลื้มใจกับเขาครับ
มันเหมือนแบบ คือเราก็เฝ้ามองชีวิตคนคนหนึ่งที่
ใช่ครับ
เขาได้เริ่มต้นใหม่แต่อย่างของน้องหนึ่งมันมากกว่าการได้ออกไปใช้ชีวิตได้โอกาสใหม่แต่ว่ามันเหมือนแบบ ทำให้ครอบครัวเขากลับมาแบบ เหมือนกันอีกคิดกันอีก
ใช่ครับมันทำให้เขาเติมเต็มในเรื่องครอบครัวสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญนะครับ พี่ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งและก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วที่ว่าทำให้เขาเติมเต็มในเรื่องสถาบันครอบครัว พ่อกับลูก ก็สุดจะบรรยายครับว่าดีใจอย่างไรนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชม ที่เห็นคลิปนี้ก็น่าจะดีใจแล้วก็ชื่นใจไปกับครอบครัวนี้ที่เขาได้เจอกันแล้วก็ได้กลับมาติดต่อกันเหมือนเดิมนะครับส่วนน้องหนึ่งเขาก็ต้องสู้ชีวิตของเขาต่อไปคือต้องทำงานตอนแรกก็คุยกันเรื่องว่าน้องหนึ่งได้มีวิชาชีพด้านการทำอาหารอีสานแล้วตอนแรกก็ว่าจะ ลงทุนให้เขาไปเปิดร้านอาหารอีสาน แต่พอมีตำแหน่งรปภ.ขององค์การทหารผ่านศึกประจำจุดเรือนจำอ่างทองว่างก็คุยกับน้องหนึ่งหนึ่งบอกยินดีครับจะได้อยู่ที่เรือนจำเหมือนเดิมไม่อยากไปไหนก็ ถือว่าโอเคลงตัวนะครับเพราะจะได้มีอาชีพ มั่นคงนะครับเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยก็รายได้ก็10,000 กว่าบาทนะครับไม่ใช่น้อยนะครับก็ น่าจะเลี้ยงตัวเขาได้เลยนะครับ
มันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
น่ารักมากโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่คืออีกหนึ่งความหวังจากหลังกำแพงสูงที่อีเต้ยอีจันได้พาเดินไปสู่ปลายทางแห่งรักค่ะ แน่นอนว่าเคสของพี่หนึ่งก็ทำให้สังคมได้เห็นอีกมุมหนึ่งของคนมีประวัติ ว่าในโลกที่คนมากมายพร้อมตัดสิน ยังมีอีกคนหนึ่งที่ควรให้โอกาสก่อนใครเสมอ นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ ขอบคุณคุณพ่อที่ยอมเปิดประตูใจให้ลูก โมเมนต์นี้แหละค่ะ ที่จะช่วยยืนยันอีกเสียงว่า ปาฏิหาริย์แห่งรักเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกสถานะนะคะ
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงเธอไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อหลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูกเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
Amarin Tiwi.